ที่ถ่ายรูปส่ง ไอ้ไอ้ไอ้พลอยโดนบอกว่ามันกัดปาก
เมื่อนั้น เออ พระจักรีนฤทธิรง จึงดำรัสตรัสประพาสราชกิจ ปราบพระบัญจามิเอ่ยน้อยเอ่ยใหญ่ ดวงจันทร์จันเอ่ ทันใด เราจะนำทัพชัยไป รา รอน
สุครีคุณพานอนถวายบังคม แล้วทูลไป อันกองทัพที่เรืองฤทธิไกร นั้นพร้อมพรั่งทั้งสองพระนคร ขออัญเชิญพระภูธรเสด็จบทจรไปยังสนามยุทธนา